สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะมาทำการ ปักชำคลีบปลาวาฬนะคะคลีบปลาวาฬพี่ตีได้มาจาก ญาตินะคะ แบ่งปันให้พี่ตีมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้พี่ตีก็เลยเรียนรู้เรื่องของการ เพาะชำนะคะ การปักชำการขยาย พืชในทุกๆชนิดที่พี่ตี ได้มานะคะ และวันนี้นะคะพี่ตีก็จะขยาย คลีบปลาวาฬนะคะคลีบปลาวาฬมีหลายคนคงรู้จักนะคะคลีบปลาวาฬเขาจะมีลักษณะเป็นใบใหญ่มากนะคะ จริงๆเขาจะใหญ่มากกว่านี้อีกนะคะ ซึ่ง ใบนี้นะคะพี่ตีก็ได้มาทั้งโคนเลยนะคะ ก็เหมาะที่จะทำการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ เลี้ยงได้นะคะ ยังไงก็รอดอยู่แล้วนะคะ คลีบปลาวาฬนะคะเขาจะมีลักษณะใบที่มีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูสิคะลายของเขานะคะ ใบของเขา สามารถอุ้มน้ำนะคะ ชุ่มน้ำนะคะ แล้วก็เขาก็ชอบน้ำด้วยนะคะ พื้นที่ในการปลูกเนี่ยดินในการปลูกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยควรจะมีส่วนผสมของทรายด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถชุ่มน้ำนะคะ กับเก็บน้ำได้นะคะ แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีก็เตรียมมาในการปักชำด้วยนะคะคลีบปลาวาฬนะคะเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรค่ะ เขาสามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะมากนะคะนำไป ตั้งไว้ในอาคารนะคะ หรือไม่ก็ที่ห้องนอนก็ได้นะคะ ห้องรับแขกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โต๊ะทานข้าวนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ใบของเขา มีความสวยแล้วก็มีลวดลายที่แบบ สวยมากๆนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะคลีบปลาวาฬยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ช่วยในเรื่องของการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อาการเจ็บคอนะคะ อาการคออักเสบนะคะ ช่วยได้นะคะ ใบของเขาจะมีรสชาติขมนะคะ เขาให้ความชุ่มชื้นกับ ที่คอเราด้วยนะคะ ในช่วงที่เราใช้ใบในการอมนะคะ ในการทานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใบของคลีบปลาวาฬยังช่วยในเรื่องของการหยุดเลือดนะคะ มีอาการเป็นแผลนะคะ ใช้ใบนะคะ โขลกหรือบดให้ละเอียดนะคะนำไปพอกบริเวณที่เป็นแผลนะคะ สามารถหยุดเลือดห้ามเลือดได้ด้วยนะคะ สรรพคุณเยอะนะคะ จริงๆแล้วนอกจากจะช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะมาทำการปักชำ คลีบปลาวาฬนะคะ วันนี้พี่ตีไม่ได้ ได้มาแค่เฉพาะท่อน หรือใบนี้นะคะ แค่ใบเดียวนะคะพี่ตีได้โคนของเขามาด้วยนะคะ ซึ่งญาติพี่ตีแบ่งมาให้นะคะ โคนก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ จริงในกระถางที่พี่ตีได้มานะคะ สภาพกระถางนะคะ ขาดการดูแลมากๆเลยนะคะ ใบนี้จะเป็นใบที่สวยที่สุดนะคะ ซึ่งพี่ตี ได้มาแล้วก็ได้โคนมานะคะ ค่ะเดี๋ยวมาทำการแยกลงในกระถางกันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับ คลีบปลาวาฬพี่ตีจะ ดูในเรื่องของโคนก่อนนะคะพี่ตีได้มานี้นะคะ โคนใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณโคนนะคะ มีตาเยอะเลยนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ 6 เขาสามารถเกิดแล้วก็แตกยอดตามบริเวณข้อตาให้พี่ตีได้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีจะทำการหั่นนะคะ แล้วก็ปลูกลงในกระถางนะคะ อย่างท่อนนี้พี่ตีสามารถนำไปปลูกลงในกระถางได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะนำไปปลูกลงในกระถางได้เลยนะคะ รากเยอะนะคะเนี่ยรากยาวด้วยนะคะ ยังไงก็รอดนะคะ แต่ว่าดูสภาพแล้วนะคะ เขาขาดการบำรุงนะคะ เรื่องการใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ขาดน้ำด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีจะทำการปลูกเขาลงในกระถางแล้วก็ดูแลเขาใหม่อีกทีนึงนะคะ ส่วนท่อนนี้นะคะพี่ตีก็จะหั่นเพื่อทำการขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ ค่ะ อย่างท่อนนี้ก็เขาก็สามารถออกตรงบริเวณข้อตาให้เราได้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ ได้เลยนะคะเนี่ย ค่ะพี่ตีก็หั่นได้หลายท่อนอยู่นะคะเนี่ยหลังจากนั้นนะคะพี่ตีจะต้องทาด้วย ปูนแดงนะคะ เพื่อกำจัด แล้วก็ป้องกันเชื้อรานะคะ สูตรเดิมเลยนะคะ จริงเขาอยากจะ ขยายพันธุ์ให้กับเรานะ แต่ว่า จากที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่มีเวลาดูแลนะคะ เขาอยู่ในกระถางใหญ่เลยนะคะ ใบก็ไม่พี่ตีไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ พอดีไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดมือไปนะ ก็เนี่ยค่ะญาติพี่ตีเขาก็ แบ่งให้มานะคะ เพราะว่าพี่ตีต้องการที่จะเอามาเลี้ยงดู แล้วก็ต้องการที่จะขยายพันธุ์เพิ่มด้วยนะคะ ตรงไหนที่เป็นแผลนะพี่ตีก็จะทาให้หมดเลย อย่างใบนี้นะ อันนี้ก็ เขาก็มีแผลอยู่นะคะ แผลใหญ่ด้วย เพราะว่าถ้าเรานำไปปลูกลงในกระถางเนี่ยกลัวเขาจะเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ตีขอพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่ปูนแดงแห้งแล้วนะคะ พี่ตีก็ทำการปลูกลงในกระถางเลยละกันนะคะ กระถางก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สูตรเดิมนะคะ ตามคลิปที่ผ่านๆมานะคะ พี่ตีก็จะใช้ดินใต้ต้นจามจุรีนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของใบจามจุรีด้วยนะคะ มีปรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ใบสวยมากนะคะ ใบนี้นะคะพี่ตีได้มา คือจริงๆอ่ะเขาจะอยู่พุ่มใหญ่เลยนะคะ กอใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ พี่ตีก็เลยได้มา จริงๆพี่ตีก็ขอเขาด้วยแหละ แล้วเขาก็เต็มใจแบ่งให้นะคะ ค่ะ แค่นี้เองนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งในบริเวณที่ร่มนะคะ ส่วนพี่ตีก็มีโรงเพาะชำอยู่แล้วนะคะ ให้โดนแสงบ้าง เล็กน้อยนะคะ ในช่วงระยะแรกนะคะ เรื่องของการให้น้ำนะคะ ควรให้น้ำครั้งหรือ2ครั้งต่อวันนะคะ หลังจาก 20 วันนะคะ 20 ถึง 30 วันนี้นะคะ รากของเขาก็จะเริ่มเกิดรากใหม่นะคะหลังจากนั้นพี่ตีก็จะเพิ่มปุ๋ยลงไปนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดนะคะ ใส่บำรุงให้กับเขานะคะ ค่ะ อย่างกระถางนี้นะคะ พี่ตีได้ทำการปักชำไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็เริ่มจะมีรากแล้วแหละนะคะ แต่ว่าพี่ตีขอไม่ดึงเขาขึ้นมานะคะ เพราะว่ากลัว น้องจะ ไม่สมบูรณ์นะคะก็ให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องดินนะคะ ดูสภาพดิน ดินก็เหมือนกับ ของวันนี้นะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเขาบ่อยๆเนี่ย ดินเขาก็จะมีความร่วนซุยนะคะ แล้วก็ทำให้ดู หน้าตาของคลีบปลาวาฬพี่ตีนะคะ ซึ่งเขามีลักษณะใบเล็กอยู่เนี่ย เขาดูสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์ดีนะคะ ก็รอให้เขาเกิด ใบใหม่นะคะ แล้วก็การเติบโตของใบนะคะ ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อโตเต็มที่นะคะ พี่ตีก็จะแยกย้ายลงในกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ กระถางนี้ก็ดูจะใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ากระถางพี่ตีหมดแล้วนะคะ พี่ตีก็เลยต้องใช้กระถางที่มีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใบจามจุรีถ้าเราไม่มีเนี่ยก็ใช้ใบไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ ที่เขาทับถมกันอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยเขาก็จะมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ดีนะคะ โดยเฉพาะดินที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ นี่คือเป็นสูตรเคล็ดลับของพี่ตีเองนะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดนี้นะคะ ไม่ต้อง ไปหาซื้อดินปรุงให้ เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนท่อนที่เหลือนะคะพี่ตีจะขอนำไปปลูกลงใน กระถางที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะ เพาะรวมกันนะคะ รอให้เขาแตกยอดแล้วนะคะ เมื่อเขาแตกยอดแตกรากดีแล้วนะคะพี่ตีก็ค่อยแยกย้ายลงในกระถางที่เป็นลักษณะแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาทำการขยายพันธุ์คลีบปลาวาฬนะคะ ซึ่งเป็น ตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรนะคะ สามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ประมาณ 20-30 วันเนี่ยรากออกสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะคะ เราก็ สามารถเพิ่มปุ๋ยลงไปให้กับเขานะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะนะ ใส่นิดหน่อยก็พอนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความสมบูรณ์นะคะ ดูสุขภาพของใบเขาก็จะมีให้ความเขียวนะคะ เกิดลวดลายที่เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะ จริงๆคลีบปลาวาฬนะคะ สามารถนำไปตั้งในบริเวณที่โดนแดดก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะแดดจัดจนเกินไปนะคะ จะทำให้ใบของเขาเกิดอาการไหม้นะคะ แล้วก็ไม่สวยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ